ที่นี่คือหัวใจแห่งการดูแลและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนพิการในอำเภอวังเหนือ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดลำปางหน่วยบริการอำเภอวังเหนือ หน่วยบริการตั้งอยู่ชั้น 1 อาคารกิติคุณการ โรงเรียนอนุบาลวังเหนือ ตำบลวังเหนือ จังหวัดลำปาง มีระยะทางห่างจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางประมาณ 115 กิโลเมตร ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ทั้ง 8 ตำบลของอำเภอวังเหนือ เรามีบทบาทหน้าที่ในการจัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในรูปแบบศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมของเด็กพิการเพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนร่วม โรงเรียนเฉพาะความพิการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและสื่อที่เหมาะสม ฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน และทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลด้านการศึกษาสำหรับคนพิการในอำเภอวังเหนือ หน่วยบริการมีผู้บริหารนำโดยนางสุรัญจิตวันนวลผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง และนายนเรศ กันทวีชัย รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง บุคลากรประจำหน่วยบริการ ประกอบด้วยนายพัชรพลอุบลศรีหัวหน้าหน่วยบริการวังเหนือ และว่าที่ร้อยตรีหญิงปรารถนาดีวณิชกุลพี่เลี้ยงเด็กพิการ พร้อมด้วยบุคลากรหมุนเวียนที่หน่วยบริการ ทั้งนายเจษฎาพรภูสามครูปรับบ้านอำเภอวังเหนือ นางสาวณัฐาเครือวิเศษครูกายภาพบำบัด นางสาวบุษกรสันเทพครูกิจกรรมบำบัด และนายทรงพลหัวฝ่ายครูแพทย์แผนไทย อีกทั้งยังมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วย นายสมคิดสืบแจ้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวังเหนือ นางปราณีวัฒนสวัสดิ์ประธานชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ ที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพิเศษ และการดูแลผู้พิการ หน่วยบริการอำเภอวังเหนือ จัดการศึกษาด้วยหลักสูตรสถานศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปาง โดยมุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน แบ่งการพัฒนาออกเป็น 3 ช่วงอายุได้แก่ เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เด็กอายุ 3-7 ปี เด็กอายุ 7 ปีขึ้นไป เพื่อจัดการศึกษาและการส่งเสริมพัฒนาการได้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษ และศักยภาพเฉพาะบุคคลในแต่ละช่วงวัย การพัฒนาผู้เรียนในหน่วยบริการ บูรณาการผ่านกิจกรรมประจำวันที่หลากหลายอาทิ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมการเล่นตามมุม ทั้งหมดนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างทั้งความรู้ความสามารถและทักษะชีวิตที่สำคัญให้กับผู้เรียน หน่วยบริการยังได้รับการสนับสนุนจากทีมสหวิชาชีพ ที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดในการให้ความรู้ คำแนะนำ และการสาธิตวิธีดูแล ตลอดจนการกระตุ้นพัฒนาการของผู้เรียนตามหลักวิชาชีพ ทั้งภายในหน่วยบริการและที่บ้าน เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำความรู้และทักษะไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง อีกทั้งผู้ปกครองยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การประชุมผู้ปกครองของหน่วยบริการ การประชุมแผนให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวร่วมกับนายอำเภอวังเหนือ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภายนอกเข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม เช่น โรงพยาบาลวังเหนือให้บริการตรวจสุขภาพนักเรียน การขอข้อมูลเด็กพิการรายใหม่จากหน่วยงานท้องถิ่นในอำเภอ ทั้งหมดนี้คือการทำงานร่วมกันระหว่างครอบครัวชุมชนและบุคลากร เพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมและความหวังให้กับทุกชีวิต ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดลำปางหน่วยบริการอำเภอวังเหนือขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของทุกคน ไม่มีความดีใดไม่มีค่า แม้เพียงเสี้ยวดอกหญ้าหรือเศษฝุ่น ทุกความดีโอบเอื้อเกื้อกูลการุณ ย่อมค้ำจุนเด็กพิการไทยได้ร่มเย็น